วิธีสมัคร Shopee Influencer Program รูปแบบใหม่หรือ Shopee Affiliate นั่นเอง ก็สวัสดีเพื่อนๆนะนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ฝากติดตามนะครับแล้วฝากกด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe นะครับในตุ๊ก Infinity แปดแปด เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำในหน้าของพี่ Shopee นะครับ Shopee Video นะครับที่นี่ทั้งหมดเลย ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็น Shopee Influencer Program นะครับจะไม่มีตัว Shopee ที่เป็นในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่มีแล้วเขาจะเป็นรูปแบบเดียวเอามารวมกันหมดเลยนะครับรับคอมมิชชั่นสูงสุดเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีโบนัสพิเศษในแต่ละเดือนนะครับสูงสุด หกหมื่น บาท ใครทำได้รับไปเลย ทีนี้นะครับเราเลื่อนลงมาดูข้อมูลคร่าวๆที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อ่ะผมจะให้เพื่อนๆดูวิธีการทำเงินนะครับหรือว่าสร้างรายได้กับตัว Shopee Influencer Program นะครับก็คืออันดับแรกเลยเราต้องสมัครเป็น Shopee Affiliate เป็น Shopee Affiliate ซึ่งเดี๋ยววิธีการสมัครเนี่ยดูต่อจากนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีวิธีสมัครเรื่องของการทำ Shopee Live นะครับแล้วก็เรื่องของการ โพสต์ขายของใน Shopee Video ซึ่ง Shopee Live เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าเราจะสมัครยังไงนะครับก็จะมาสอนสมัครอีกทีหนึ่งติดตามช่องผมไว้แล้วกันเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับการที่จะทำตัว Shopee Affiliate หรือว่าการทำในหน้าของ Shopee เนี่ย นะครับหนึ่งเราต้องสมัครตัว Affiliate ก่อนแล้วรอให้ผ่านพอผ่านเสร็จแล้วเราถึงจะสมัครตัวไลฟ์สดได้ นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่เหมือนของพี่ติ๊กที่เราสมัครพี่ส้มแล้วไอเราสมัครเขาเรียกอะไรมีผู้ติดตามครบปุ๊บมีตะกร้าแล้วไลฟ์ได้เลยไม่ใช่ของพี่ Shopee เขาจะต้องสมัครตัวนี้ให้ผ่านก่อนเมื่อผ่านแล้วถึงจะมาสมัครไอ้ตัวนี้นะครับอีกทีหนึ่งส่วนตัวนี้เนี่ยถ้าเราสมัครอันนี้ผ่านแล้วเราสามารถโพสต์อันนี้ได้เลยเห็นไหมครับทำอันนี้ได้ทำอันนี้ได้พร้อมกันเลยแต่ตัวนี้เนี่ย ต้องรอสมัครอีกทีหนึ่ง นะครับเห็นไหมอ่ะโอเคนะทำความเข้าใจประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยวิธีการโพสต์นะครับเราสามารถที่จะทำอ่าเขาเรียก แชร์ลิงก์นะครับ Copy link Copy Code เนี่ยไปวางได้แต่พวกนี้เขาจะมีระบบของเขานะครับก็คือมีเขาเรียกว่า มี cache นะครับประมาณหก อ่า เจ็ดวันนะครับแล้วก็ เราก็ถ้าเขาเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับเนี่ยก็เป็นการตัวอย่างก็คือโพสต์ไปตามโซเชียลต่างๆแล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับก็ที่เรารู้จักกันก็คือตัว mission นะครับจะมีโบนัสพิเศษนะตรงนี้เนี่ยจะมีโบนัสพิเศษเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่มีเรื่องของการโพสต์อย่างเดียวแต่จะมีเรื่องของการเชิญเพื่อนชวนเพื่อนด้วย ก็เราสามารถชวนเพื่อนแล้วได้รับค่าคอมด้วยนะครับก็ติดตามช่องผมเอาไว้แล้วกันใครยังไม่ติดตามกดติดตามเลยกดติดตามตอนนี้เลยนะครับโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วก็จะมี เอ่อเขาเรียกกิจกรรม week ประจำสัปดาห์นะครับ ตรงเนี้ยก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหลังจากสมัครเสร็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Extra Com Extra Com ตอนนี้เป็นสิ่งที่เราเริ่มเรามาโฟกัสกันเป็นหลักนะครับ สินค้าตัวไหนที่ไม่มี Extra Com เนี่ยเราจะไม่ทำโฆษณาให้เลย เพราะว่ามันมันได้คอมน้อยนะครับ ทีนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมจากพวก partner ต่างๆของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ลองมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องของการไลฟ์ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอ่ะข้อมูลคร่าวๆโดยโดยรวมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครการเป็นสมาชิกนะครับ กับตัวพี่ส้มนะครับ คือเราต้องสมัครเป็นสมาชิกใช้งานซื้อสินค้าทั่วไปก่อนนะครับ ก็ไม่ยากไปดูแล้วกัน ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ ก็ดูวิธีการสมัครตรงนี้ วิธีสมัครนะอ่าวิธีการสมัครอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการสมัครอยู่ตรงนี้ โอเคอ่ะไปดูเรื่องของการสมัครการทำนายหน้ากับ Shopee Influencer Program กัน หลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิกกับตัว Shopee นะครับ ก็จะเป็นผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เหมือนคนเข้ามาซื้อสินค้า เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ข้างล่างเพื่อนๆจะเห็นจะมีคำว่าโปรแกรม Affiliate ครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับ ให้เรานะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเจอคำว่าโปรแกรม Affiliate เห็นไหมครับ เขาก็จะมีขั้นตอนเนาะสามขั้นตอนเลือกสินค้าโปรโมทสินค้ารับคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็จะมีประเภทให้เราเลือก สอง ประเภทนะครับ เป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็นองค์กร เราก็เลือกเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็เลือกตามนี้เลย แล้วเขาก็จะมีนะครับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับเขาอยากให้เราบอกหน่อยว่าเราเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียไหนอะไรยังไงนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเลือกโซเชียลมีเดียที่มีผู้ติดตามเยอะๆ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนได้ก็จะดี มันจะผ่านง่ายครับ มันจะสมัครผ่านเร็วมาก โอเคไหมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ มีอีเมลนะครับ แล้วก็มีรหัสตรงนี้เนี่ยอีเมลตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ยืนยันไปนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อ่ะเรียบร้อยแล้ว มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันขึ้นมาก่อน ขึ้นมาตรงนี้สมมติว่าผมจะใช้ตัวช่อง TikTok แล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้ช่อง TikTok ผมกดตรงนี้เลยนะ TikTok นะครับ กดไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าทำต่อครับ ก็กดทำต่อเลย ระบบเนี่ยนะครับมันจะ sync เข้ากับตัวของช่อง TikTok ที่เราใช้งานนะครับใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องล็อกอินตัวช่อง TikTok ที่เราใช้งานเอาไว้เลยนะครับ ก็กดดำเนินการต่อครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ รอโอเคพอมาถึงหน้านี้มันอาจจะนิ่งอยู่ ให้เราขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ กดย้อนออกไป อ่ะ โอเคนะครับ ระบบใหม่เนี่ยเขาก็เชื่อมให้เราแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้เราเลือกใช้นะครับ เราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับใส่ลงไปอ่ะทีนี้ต่อไปนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับมันจะมีรหัสแนะนำในของ Shopee เองเนี่ยเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะซึ่งวิธีการเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวมันผมทำกลุ่มเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้หรือใครสมัครผ่านรหัสผมเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะครับโอเคไหมไปเรียนรู้การทำนายหน้าของ Shopee Video กันนะครับอันนี้คือรหัสส่วนตัวของผมนะ N S Y สามแปด ดับเบิลยู พี นะครับแนะนำให้เพื่อนๆใช้รหัสนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือเราจะต้องทำการการยืนยันตัวตนนะครับหรือว่ายืนยันอีเมลนั่นเองนะครับว่าเราใช้อีเมลนี้นะเพราะว่ามันจะมีพวกข้อมูลต่างๆให้เรากดส่งรหัสตรงนี้ครับให้เรากดส่งรหัสเพื่อรับนะครับรหัสในอีเมลอ่ะส่งไปครับทีนี้เราเข้าไปในอีเมลที่เราใช้งานนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีอีเมลส่งมาเป็นเขียวๆแบบนี้เห็นไหมครับกดเข้าไปครับเราเอารหัสตรงนี้นะครับเดี๋ยวลอง Copy ไปแล้วเอาไปวางจะได้ไหมนะครับอ่ะ Copy ไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปวางเนาะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เอามาวางได้นะครับพอเราเอามาเอารหัสมาวางได้ก็สบายแล้วเพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับตรงนี้ให้เราเลื่อนเสร็จแล้วตรงนี้นะครับก็ให้เรากดส่งไปได้เลยนะครับเช็คข้อมูลให้ดีนะครับว่าเรามีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำไหมนะครับมันจะได้ผ่านง่ายๆอย่าลืมนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ส่งครับกดส่งเลยอย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมติ๊กถูกด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นว่าคำส่งล้มเหลวผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเบอร์เราใช้ไปแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองส่งอีกทีนึงนะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นว่าคำส่งล้มเหลวแปลว่ามันต้องมีข้อมูลบางอย่างในนี้นะผิดนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเบอร์ดูนะครับว่าจะผ่านไหม เรียบร้อยนั่นแปลว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับเราจะไม่สามารถใช้เบอร์ที่เราเคยใช้งานได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะสมัครต้องไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่เคยสมัครแล้วก็ใช้งานมาก่อนเลยโอเคไหมอ่ะก็เรียบร้อยตามนี้เห็นไหมครับเขาก็จะเขียนว่ายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โปรแกรมนะครับ Affiliate นะครับคุณสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับก็กดตกลงไปอ่ะโอเคนะครับทีนี้หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างมีองค์ประกอบอะไรบ้างอ่ะดูข้างบนก่อนเลยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนการคลิกจำนวนคำสั่งซื้อนะครับคอมมิชชั่นที่เราได้นะครับแล้วก็แคมเปญต่างๆนะครับดีลนะครับแล้วก็จะเป็นพวก ราคาสินค้าขายดีสินค้ามาแรงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีเมนูข้างล่างนะครับก็จะเป็นเมนูที่สำคัญอันนี้เราลองมาคลิกดูกัน นะครับก็จะเป็นคำสั่งซื้อถ้าเรามีคำสั่งซื้อมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับแล้วก็รายได้นะครับก็จะมีรายได้จากโซเชียลมีเดียจากวิดีโอ Shopee video อะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบัญชีผู้ใช้ เห็นไหมครับบัญชีผู้ใช้ตรงบัญชีผู้ใช้เนี่ยอ่ะคลิกเข้าไปครับตรงบัญชีผู้ใช้เนี่ยเราสามารถที่จะนะครับเข้าไปเพิ่มเกี่ยวกับข้อมูลบัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะครับแต่เขามีเงื่อนไขอ่านตรงนี้ก่อนนะครับกรุณากรอกข้อมูลชำระเงินและข้อมูลภาษีให้เสร็จเพื่อรับคอมมิชชั่นโดย Shopee จะเริ่มตรวจสอบข้อมูลชำระเงินและภาษีภายในเจ็ดวันหลังจากมีคอมมิชชั่นนะครับห้าร้อยบาทขึ้นไปนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณยังไม่ได้มีค่าคอมห้าร้อยบาทคุณก็ยังไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกรอกเพื่อรอไว้เดี๋ยวฉันจะลุยเต็มที่ยังไงฉันมีห้าร้อยแน่คุณก็กรอกได้เลยอ่ะคลิกตรงนี้เข้าไปครับทีนี้ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าถ้าใครสมัครไปแล้วหนึ่ง user แล้วจะมาสมัครซ้ำอีกเนี่ยอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าได้ไหมแต่ผมเคยถามจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้เพื่อนๆก็ลองกรอกดูถ้าได้ก็คือได้แต่แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่แนะนำ ก็ถ้าเราจะทำสองบัญชีก็อาจจะใช้บัญชีแฟนบัญชีลูกบัญชีพ่อบัญชีแม่อะไรเงี้ยมาใส่นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องข้อมูลบัญชีธนาคารแล้วก็ข้อมูลภาษีนะครับก็กรอกให้ตรงกันนะครับถ้า ข้อมูลบุคคลเนี่ยแบบนึง นะครับแล้วไปข้อมูลบัตรไอ้นี่อีกแบบนึงเนี่ยบางทีมันอาจจะถอนเงินไม่ได้นะครับเพื่อนๆโอเคไหม อ่ะก็ประมาณนี้ผมยังไม่ใส่ข้อมูลเนาะ อ่ะย้อนออกมานะครับทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้สำหรับการทำในหน้าของ Shopee Video คือทุกครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเข้ามาเข้าร่วมตัวแคมเปญซึ่งตรงเนี้ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงอีกทีนึงไม่งั้นมันจะเยอะมากเพราะว่าเมนูมันเยอะนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้ก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยพอทำไปแล้วไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น จะเกิดจากตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นค่าคอมพิเศษนะครับเพื่อนๆที่เราจะต้องเข้ามาเลือกทุกครั้งนะครับให้เราคลิกเลือกเลยนะครับเพราะถ้าเราไม่เลือกจากตรงนี้เนี่ยแล้วไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเราจะไม่ได้รับค่าคอมนะอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจหลายๆคนเนี่ยเลือกผิดเนาะนะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งตรงนี้เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลือกสินค้าที่ตรงนี้ สมมติว่าผมอยากแชร์สินค้าที่เป็นในหน้าของรองเท้าแล้วกันผมคลิกครับนะครับผมคลิกที่ตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์แชร์ลิงก์ได้เลยนะครับและเราสามารถดูเกี่ยวกับรายได้ของเราได้ด้วยนะครับว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ดูตรงรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับคลิกเข้าไปครับตรงดูเพิ่มนะมันก็จะมีตรงดูเพิ่มเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของ คอมมิชชั่นนะครับที่ตัว Shopee เขาตั้งมาให้เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เห็นไหมครับก็ลองอ่านข้อมูลดูแล้วกันอ่ะผมย้อนออกมาทีนี้หลายๆคนบอกคุณตุ๊กแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าค่าคอมมิชชั่นของสินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับให้เรากดข้อมูลให้เรากดตรงนี้ครับข้อมูลสินค้าครับเสร็จแล้วข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปแชร์เนี่ยนะครับกดเข้าไปครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีคอมมิชชั่นขึ้นมาแบบนี้ถ้าเรากดตรงแชร์แล้วมันไม่ขึ้นคอมมิชชั่นขึ้นมาให้เราแบบนี้แปลว่าสินค้าตัวนั้นที่เราจะแชร์เนี่ยเรากดแชร์ไปเราไม่ได้ค่าคอมนะแต่ถ้ากดขึ้นมาแบบนี้แปลว่าเราได้ค่าคอมโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเลือกแชร์สินค้าให้ถูกไม่ถูกไม่ได้ค่าคอมนะครับอ่ะทีนี้ก็พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมาดูเรื่องของคอมมิชชั่นพิเศษนะครับไม่งั้นเราจะได้คอมน้อยก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate Influencer Program ก็ฝากนะครับสามารถใช้รหัสแล้วก็ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มปิดได้นะครับก็เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาพูดเรื่องของตัวแคมเปญรายละเอียดของแคมเปญทั้งหมดในนี้ให้นะครับว่ามันคืออะไรเนาะก็ฝากติดตามนะครับกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องในตุ๊ก Infinity แปดแปด ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆ